สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุป นะครับ ผลลาวพัฒนาของวันที่ 14 มีนาคม 2568 ครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางนะครับของวันที่ ต่อไปวันที่ 17 นะครับผม 17 มีนาคม 2568 นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลสรุปและดูแนวทางของวันที่ 17 เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับมาดูผลสรุปกันก่อนนะครับ ผลนะครับผมของลาวพัฒนาวันที่ 14 มีนาคม 68 นะครับ 3 ตัวบนออกนะครับผม 177 นะครับผม 2 ตัวล่างออก 11 นะครับ สูตรตารางของเลขนาคราชนะครับผมวางไว้นะครับผม นะครับ ตัวเด่นนะครับแถวนี้ครับผม แถวกลางทั้งหมดจะเป็นตัวเด่น เด่นมากคือ2นะครับผมนะครับ เด่นรองก็คือ5กับ3นะครับปรากฏว่าวางรูดไว้ไม่มานะครับไม่มา แต่มาเข้าตัวเลข1ครับ ครับ เข้าเลข1ล่างครับผม นะครับ เมื่อนำมาวินแล้วนะครับผมเต็มที่นะครับผมใกล้เคียง11ก็คือ12นะครับ แต่ระวังใกล้เคียงไม่มีครับ ก็ต้องพูดแจงไปตาม เนี่ยครับหลักฐานที่มีนะครับ เลขราชก็เน้นไปแค่นะครับ จากตัวเลขทั้งหมดที่เห็นก็จะเห็นว่าเน้นที่65 15นะครับ53นะครับเน้น5คู่นะ32แล้วก็ นะครับ เน้นตามตัวเลขนะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับมาสรุปเจาะนะครับผม เน้นให้แค่2คู่ครับ32กับ นี่ครับ32กับ12มันออก11ครับ นะครับ ถ้าว่าไปตามสูตรแล้วนะครับพอเลขราชมันเน้นให้32กับ12ตรงนี้ก็จะเหลือแค่รูด1รูด2นะครับ พวกนี้ไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บเนี่ยครับผม ก็จะโยกมาตรงนี้นะครับผมอันนี้พูดไปตามสูตรนะครับแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ไหวตัวนะครับ เราว่าไปตามสูตร เอาละครับผม นะครับสรุปแล้วนะครับสูตรเลขราชนะครับสูตรนี้เข้าไปที่รูด1นะครับผม นี่ของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับเดี๋ยวท่านลงคลิปมาค่อยมาทำให้ดูให้ชม ตอนนี้ก็เอาของคลิปของเลขราชไปก่อนนะครับ ครับผมเลขนาคราชนะครับ วันที่17มีนาคม68นะครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับผม ก็เด่นสุดครับผมนะครับ8นะครับ7 9นะครับผม นะครับ1 2แล้วก็6นะครับ เลขราชจะวินให้มันครบทุกตัวก่อนนะครับ15คู่นะครับผม นะครับ15คู่ ครับผม นะครับ นะครับ8 9 7นะครับผม1 2 6ก็เป็น8 9นะครับ 8 7 8 1 8 2 8 6ครับ นะครับผม97 91 92 96 71ครับ71 72นะครับ72นะครับตรงนี้76 12 16 26ครับ ตัวเด่น3ตัวนี้นะครับผมนะครับ เลือกแล้วก็ เด่นนะครับ บนล่าง ครับผม รูดนะครับ ตัวเน้นที่สุดคือ8นะครับตั้ง8ก่อน ตัวรองคือ9กับ7นะครับ <coughs> เลขแล้วก็จะเขียนนะครับ รูด8รูด9รูด7นะครับ มันก็ติดหมดสิวะเนี่ย มาขออภัยนะครับ เอาไปตามสูตรเลยนะครับ เอาละครับ นี่ครับผม นี่นะครับผมสูตรเด่นของผม ซึ่งเคยลงให้ FC ดูไปแล้วนะครับ งวดนี้เข้าไปที่7นะครับงวดนี้8ตัวเดียวเด่นสุดนะครับผมนะครับ พอ8ตัวเดียวแล้วตัวพวกนี้มาจากไหนนะครับผม9กับ7นะครับมันมีสูตรเด่นอีกตัวนี้นะครับงวดตะกี้เข้าไปที่7นะครับนี่ก็มี890นะครับผม นะครับ ทีนี้ถามว่า นะครับผม นะครับ เลขแรกไม่ได้ลงสูตรพวกนี้ให้นะครับเพราะเคยลงไปแล้วนะครับเคยลงไปแล้วตัวเลขก็ยกมา เราก็มาขีดกันเลยครับ นะครับ ติด8ติด9ติด7นะครับผม ติด8ติด9ติด7 ติด8ติด9ติด7ถูกตัดไป3ชุดนะครับเหลือ12คู่ ครับผม ยังเยอะอยู่นะครับ12คู่ ครับ FC ในเลขลัดทำตัวช่วยตัดอีกนะครับยกตัวเลขลงมาก่อน ทำตัวเด่นก่อนครับ นะครับ สูตรที่1นะครับตัวเด่นเป็น เดี๋ยวจะมาตัดให้ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับผม FC ก็ ต้องเขียนอยู่ดีนะครับ FC ครับสูตรเด่นนะครับผม สูตรเด่น ตัวเลขมันเยอะนะครับผมเลยต้องเอาลงมาตัดให้นะครับ นะครับผม นะครับ7นะครับ8 1 1 7 7นะครับผม นะครับ FC ที่ติดตามก็จะจำสูตรนี้ได้นะครับเลขลัดใช้ประจำตลอดอยู่แล้วนะครับ 8บวก1เป็น9 9ลบ1เป็น8 8ลบ2นะครับผม เหลือ6นะครับ ลบ1ครับผม เหลือ5 5ลบ4นะครับ 5ลบ4เหลือ1 1บวก3เป็น4นะครับ นี่ก็ยกลงมาเลยครับผม7 8 9 0 2 2ครับผม นะครับ ก็จะได้ตัวชนตัวเดียวคือ8นะครับผมนะครับ นะครับ FC เมื่อ8ปุ๊บตรงนี้ก็นะครับมันยังเหลือตัวเลขเยอะนะครับเลขลัดต้องหาสูตรมาตัดให้อีก สูตรที่2ก็คือตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้ครับ เป็นสูตรที่เคยลงให้ดูอยู่แล้วนะครับผม FC 7 7นะครับ บวก1ครับผม 8 9 0นะครับ8 9 0ครับ เอาลงดูอีกสูตรหนึ่งครับ นะครับผม บวก3 4บวก3เป็น7นะครับผมนี่ครับ7มาแล้วครับผม8 9นะครับผม ชนไปที่8แล้วนะครับ8เด่นสุดนะครับ เอาอีกสูตรหนึ่งครับเอาให้มั่นใจเข้าไปอีก นะครับ เลขนาคราชก็ครับผมพยายามที่จะทำให้มัน ชัดเจนที่สุดนะครับ7 7นะครับเอาอีกสูตรหนึ่งนะครับผม100บวกหน่วยนะครับ100บวกหน่วย เท่ากับนะครับ เท่ากับ8นะครับผม8และ9ชน8เป็น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งฟัน8ตัวเดียวนะครับผม9มา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 5นะครับ9 1 2 3 4นะครับ9เป็นตัวรองนะครับผมโอเคครับทีนี้ เราได้ตัวเด่นแล้วนะครับคือ8นะครับผม นะครับเด่นสุดคือ8นะครับ FC นะครับ ก็จะยกลงมาทั้งหมดก่อนนะครับ ยกลงมาทั้งหมดก่อน8ก็มี 8 9 8 7 8 1 8 2 8 6นะครับผม นะครับ9ก็มี 97 91นะครับผม92นะครับผม96 92 96ครับ เอาละครับ7นี้เลขราชจะตัดออกนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับเลขราชก็ นะครับ ก็จะเหลือ9ชุดแล้วนะครับผมตามนี้นะครับ นะครับ FC ครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับผม ก็จะเน้นไปที่8นะครับผม8ขึ้นมาดู8ตรงนี้ครับผมนะครับ ก็จะมี 8 1 8 1 8 2 8 9 8 7 8 6 8 9 8 7 8 1 8 2 8 6นะครับ เอาละครับผมทีนี้นะครับผม ก็จะมาคัด นะครับผม89นะครับ ไม่ชนตัวนี้นะครับ89ไม่ชนนะครับผม นะครับ คัด 81 91 92นี่นะครับผม FC นะครับ เหลือ8คู่นะครับ8คู่ นะครับ เด่นไปที่8ลองนะครับผม ตรงนี้คือลองนะครับผม ตรงนี้คือเด่น นะครับมาดูสรุปครับ สรุป สูตรนี้มันเป็นสูตรล่างเลขล่างก็จะวงไว้เลยว่าล่าง นะครับ มันอาจจะมาบนได้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นสูตรล่าง แต่สูตรก็คือสูตรนะครับล่างกันบนนะครับผมเลขเราจะสรุปตรงนี้ว่าล่างกันบน นะครับผม ล่างกันบน นะครับ รูดครับผม รูด8นะครับผมกับ9เลขราชเน้นไปที่ นะครับเน้นไปที่8นะครับ เน้นที่8รูด8นะครับเลขราชเน้นไปแค่4คู่นะครับ87 89เลขราชไม่ได้ยกมานะครับ87 81 82 86ครับ นะครับ ชนเยอะสุดในสูตรหลังบ้านนะครับสำหรับสูตรล่างนะครับสูตรล่างแป๊บหนึ่ง FC ชนเยอะสุดไปที่นะครับผม นะครับผม นะครับผม81 82 86นะครับผมนะครับ ใกล้เคียงกันครับ87 81 82 86นะครับผมใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ลองครับผมรูดนะครับ อันนี้เด่นนะครับผม ตรงนี้ลองนะครับผม รูด9ก็มี 97 91 92 96 ครับ ฟันไปแถวนี้แถวเดียวนะครับผม FC นะครับ นะครับผม นะครับ 100ครับ ครับผม FC นี่คือหลักร้อยนะครับ ครับผม ชนไปที่ไหนครับ ชนที่8กับ9นะครับหลักร้อย8กับ9นี่ครับ นะครับ หลักร้อยชนที่8กับ9นะครับผม FC นั้นกลับตัวนะครับผมตรงนี้เลขราชทำตามสูตรวินข้างบนไม่ใช่วินครับจากตารางนะครับวินออกมาจะเป็นพวกนี้ แต่ทีนี้8กับ9เป็นร้อย เน้นไปที่8ก็จะเป็น78 18 28 68นะครับผมกลับตัวด้วยนะครับ FC นะครับทำให้ดูแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับผม นะครับ แต้ม4ครับผม นะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม เห็นทุกตัวไหมครับ ท้ายนี้ครับผมเลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ